เวลาพูดถึงการเทรดทองคำในตลาดที่ผันผวนสุดๆ เนี่ย หลายคนอาจจะนึกว่ามันคือการเสี่ยงดวง หรือการเดาสุ่ม แต่มันไม่ใช่เลยครับ หัวใจของมันจริง ๆ คือการวางแผนอย่างมีวินัย วันนี้เราจะมาทำอะไรที่น่าสนใจกันครับ คือเราจะมาถอดรหัส แผนการเทรดจริง ๆ ของมืออาชีพกันแบบช็อตต่อช็อตเลย เพื่อให้เห็นกันไปเลยว่า เอ๊ะ เขาเตรียมตัวรับมือกับทุกสถานการณ์ยังไง แล้วมันมีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจของพวกเขากันแน่ เอาล่ะครับ นี่คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากภาพใหญ่กันก่อนว่า แผนการเทรดทองคำมันคืออะไร จากนั้นไปเจาะลึกส่วนประกอบสำคัญคือ การวางโซนราคา แล้วมาดูแผนรับมือ 2 แบบที่เขาเตรียมไว้คือ สถานการณ์ที่ 1 และสถานการณ์ที่ 2 แล้วมาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดเลย คือเรื่องความเสี่ยง ผลตอบแทนและกฎ ก่อนจะไปถึงบทสรุปที่เราจะได้เรียนรู้จากเรื่องทั้งหมดนี้กันครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ เราจะมาดูกันว่า Playbook หรือว่าแผนการเทรดเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นเดียวนะครับ แต่มันคือแผนที่ มันคือเข็มทิศที่จะคอยนำทางให้นักเทรดฝ่าคลื่นลมของตลาดทองคำไปได้ในแต่ละวัน และนี่แหละครับ คือหน้าตาของแผนที่เราจะมาถอดรหัสกันในวันนี้ จะเห็นเลยว่าโครงสร้างมันชัดเจนมากๆ นี่ไม่ใช่การคาดเดานะครับ แต่มันคือแผนปฏิบัติการที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป้าหมายเดียวเลย คือการเอาอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นความโลภหรือความกลัว ออกไปจากการตัดสินใจให้หมด ให้เหลือไว้แต่ตรรกะและวินัยล้วนๆเลยครับ แล้วคำถามคือ แผนแบบนี้มันเริ่มต้นจากอะไร คืออย่างนี้ครับ ก่อนที่นักเทรดจะลงสนามรบเนี่ย เขาต้องวาดแผนที่ขึ้นมาก่อน ในโลกของการเทรด แผนที่ที่ว่านี้ก็คือ การระบุโซนราคาสำคัญสำคัญ ที่เปรียบเสมือนจุดยุทธศาสตร์ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษเลย เรามาดูกันครับว่าเขาทำกันยังไง พื้นฐานที่สุดของแผนที่เนี้ยมีอยู่ 2 คำครับ คือแนวรับกับแนวต้าน ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะ แนวต้านเนี่ยก็เหมือนเพดานที่ราคามันชอบวิ่งขึ้นไปชน แล้วก็เด้งกลับลงมา ส่วนแนวรับก็คือพื้นที่คอยพยุงราคาเอาไว้ พอราคาตกลงมาถึงจุดเนี้ยมันก็มักจะเด้งกลับขึ้นไปครับ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่นักเทรดคนนี้ทำ เขาเอาไอเดียเรื่องพื้นกับเพดานเมื่อกี้ มาสร้างเป็นโซนราคาที่ชัดเจนมากๆสำหรับวันนั้น จะเห็นเลยว่ามีระดับเพดานหรือแนวต้าน แล้วก็มีระดับพื้นหรือแนวรับ เรียงกันเป็นชั้นๆเลย นี่คือการเปลี่ยนความวุ่นวายของตลาด ให้กลายเป็นแผนที่ที่ดูง่าย แล้วก็เป็นกรอบในการตัดสินใจทั้งหมดของเขาในวันนั้นเลยครับ พอมีแผนที่แล้วก็ถึงเวลาวางแผนการรบละครับ สถานการณ์แรกที่นักเทรดคนนี้เตรียมไว้ก็คือ ถ้าหากราคามันวิ่งขึ้นไปถึงโซนแนวต้านล่ะ จะทำยังไง ซึ่งกลยุทธ์ของเขาก็คือ การเดิมพันว่าราคามันจะลดลง หรือที่ในวงการเขาเรียกว่า short sell นั่นเองครับ คำว่า short sell นี่อาจจะฟังดูขัดขัดความรู้สึกนิดหน่อยนะครับ แต่หลักการของมันง่าย ๆ เลยก็คือ การยืมทองมาขายไปก่อนในตอนที่ราคามันสูง แล้วก็รอจังหวะซื้อคืนตอนที่ราคาต่ำกว่าเพื่อทำกำไรจากส่วนต่าง พูดง่ายๆ ก็คือเรากำลังหาโอกาสทำกำไรจากตลาดขาลงนั่นเอง แผน A ของเขาเนี่ยมีการแบ่งเข้าเทรดถึง 3 จุดเลยนะครับ อย่างที่เห็นเลย จุดแรกคือการขายที่โซน 4260/4270 แต่เขาก็เตรียมแผนสำรองไว้ด้วยว่า เอ๊ะถ้าราคามันยังดันทุรังขึ้นไปอีกล่ะ เขาก็จะขายเพิ่มที่จุดที่ 2 และถ้ายังไปต่ออีก ก็มีจุดที่ 3 รออยู่ นี่คือการบริหารความเสี่ยงครับ ไม่ได้เทหมดหน้าตักในครั้งเดียว แต่เป็นการค่อยๆ เฉลี่ยต้นทุนเข้าไป แล้วถ้าตลาดมันไม่เป็นไปตามแผน A ล่ะ คือแทนที่ราคาจะวิ่งขึ้น มันกลับร่วงลงมาแทน จะทำยังไง นักเทรดที่ดีต้องมีแผนสำรองเสมอครับ และนี่คือแผน B ของเขาสำหรับการเดิมพันในฝั่งขึ้น อาวุธหลักที่เขาใช้ในสถานการณ์นี้คือ buy limit ครับ มันคือการตั้งคำสั่งซื้อล่วงหน้าเอาไว้เลย ในราคาที่ต่ำกว่าราคาปัจจุบัน เปรียบไปก็เหมือนกับการไปดักรอซื้อของดีราคาถูก ในจุดที่เราเล็งไว้แล้ว โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอตลอดเวลา เป็นเครื่องมือของคนใจเย็นจริง ๆ ค่ะ จะเห็นเลยนะครับว่าแผน B ก็ใช้กลยุทธ์เดียวกันเป๊ะ คือแบ่งเข้า 3 จุดเหมือนกัน เขาจะเริ่มซื้อที่จุดแรกคือโซน 4160/4150 และถ้าหากราคามันยังไหลลงไปอีก เขาก็จะเข้าซื้อเพิ่มที่จุดที่ 2 และมีจุดสุดท้ายรออยู่อีก นี่คือการแสดงให้เห็นถึงวินัยและความพร้อมในการรับมือกับตลาดขาลงอย่างเป็นระบบมากๆครับ โอเค เรามีแผนเข้าเทรดแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าแผนเข้าก็คือแผนออกครับ มาถึงหัวใจของแผนการเทรดทั้งหมดแล้ว นั่นก็คือกฎในการบริหารความเสี่ยง และเป้าหมายในการทำกำไร เพราะนี่แหละครับ คือสิ่งที่แบ่งแยกระหว่างนักเทรดมืออาชีพ กับนักพนัน เครื่องมือแรกและสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือ stop loss หรือ SL คิดง่ายๆว่ามันคือเบรกฉุกเฉินที่เราตั้งเอาไว้ล่วงหน้า ถ้าการเทรดของเรามันเกิดผิดทางขึ้นมา พอราคาตกไปถึงจุดนี้ปุ๊บ ระบบจะตัดขาดทุนให้เราอัตโนมัติเลย เพื่อไม่ให้ความเสียหายมันลุกลามบานปลาย นี่คือกฎเหล็กข้อแรกของการเอาตัวรอดในตลาดเลยครับ ในทางกลับกัน ถ้าเรามาถูกทางล่ะ Take Profit หรือ TP ก็คือจุดที่เราตั้งเป้าไว้ล่วงหน้าเลยว่าจะเก็บกำไรตรงนี้นะ มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรามีวินัยครับ ไม่ปล่อยให้ความโลภพาเราไปไกลเกินไป จนกำไรที่คุณจะได้ มันหายวับไปกับตา และทั้งหมดที่ว่ามาก็นำมาสู่แนวคิดที่เรียกว่า อัตราส่วนความเสี่ยงต่อผลตอบแทน หรือที่เรียกสั้นๆว่า RRR ครับ พูดง่ายๆก็คือ ก่อนจะเข้าเทรดทุกครั้ง นักเทรดมืออาชีพจะถามตัวเองเสมอว่า ถ้าผิดทางเราจะเสียเท่าไหร่ แล้วถ้าถูกทางเราจะได้เท่าไหร่ แล้วเอามาเทียบกันดูว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยงหรือเปล่า และภาพนี้สรุปการคำนวณของเขาได้ดีที่สุดเลยครับ จะเห็นว่าแผน B ทางฝั่งขวาเนี่ยมีความคุ้มค่ามากกว่า คือเสี่ยง 1 ส่วนเท่ากัน แต่มีโอกาสได้ผลตอบแทนกลับมาถึง 8 ส่วน ซึ่งมันดีกว่าแผน A ที่ให้ผลตอบแทนน้อยกว่า นี่แหละครับ คือการตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของตัวเลขและข้อมูล ไม่ใช่การใช้อารมณ์เลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากที่เราเจาะลึกแผนการเทรดนี้กันมาในทุกมิติแล้ว สุดท้ายแล้ว บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้ คืออะไรกันแน่ ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องของการทำนายอนาคตเลยครับ ประเด็นสำคัญที่สุดคือสิ่งนี้ครับ แผนการเทรดที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่ลูกแก้ววิเศษที่เอาไว้ทำนายอนาคต แต่มันคือชุดของกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนมากๆว่า เราจะเข้าที่จุดไหน จะยอมแพ้ที่จุดไหน และจะเก็บกำไรที่จุดไหน มันคือการเตรียมพร้อมที่จะตอบสนองต่อทุกการเคลื่อนไหวของตลาดอย่างมีแบบแผนที่สุด หรือจะพูดอีกอย่างก็คือพลังของแผนการเทรด มันไม่ได้อยู่ที่การเดาให้ถูก แต่อยู่ที่การสร้างกรอบการทำงานที่ชัดเจน เพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนต่างหาก ซึ่งไอ้กรอบนี้แหละครับที่จะช่วยให้นักเทรดตัดสินใจได้อย่างเยือกเย็น แม้ในเวลาที่ตลาดกำลังปั่นป่วนที่สุด และนั่นคือทั้งหมดของการถอดรหัสแผนการเทรดในวันนี้ครับ สุดท้ายก็อยากจะขอทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้ไปลองคิดกันต่อว่า การเทรดที่ประสบความสำเร็จนั้น แท้จริงแล้วมันมาจากการมีลูกแก้ววิเศษที่มองเห็นอนาคต หรือมันมาจากการมีแผนที่ที่ชัดเจน และพร้อมสำหรับทุกเส้นทางกันแน่